เราติดครบ9ลูกแล้วเหลือ1แผ่น
เหลือหนึ่งแผ่น
คืออะไรคะอาจารย์
คราวนี้แหละผมไม่บอกพี่ชอบ แกะสลักไม้รูปไหนเนี่ยลองไปปิดดู
แต่อาจารย์ทราบความหมายหมดแล้วใช่ไหมครับ
ลองไปอธิษฐานดู ผมพอรู้ความหมายอยู่ครับเริ่มจากพี่ท็อปก่อนพี่ส้มทำไมพี่ท็อปเลือกลิงกิน
ครับ ลิงอ่ะ
หนึ่ง
กล้วย
ลูกเฮงเจียลูกศิษย์เฮงเจีย
นะ เกี่ยวกับเรื่องของบุตรบริวารและตัวเองเกี่ยวกับเรื่องของความอุดมสมบูรณ์
ครับ ครับ
นะ
อืม
มีอะไรต่างๆเข้ามาอย่างอุดมสมบูรณ์อย่างง่ายดายกล้วย
อ๋อ
กล้วยกล้วย
กล้วย
อ่
นะ
อืม
าค่ะ
ของพี่ส้ม
สาธุครับ
สาธุ
นะครับ
ค่ะ
นะ น่าจะเป็นแม่พราหมณ์นะครับอธิษฐานทำการไหว้อยู่อันนี้คือคิดสิ่งใดเนี่ย
ค่ะ
สมความมุ่งมา่ปรารถนา
โอ้โหสาธุค่ะ
นะครับ นะทำอะไรก็ขอพระขอพรมีแต่ความสำเร็จนะครับแต่ของผมเนี่ยผมอยากได้สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงก่อน
อืม อ้าวสุขภาพเขาสูบบุหรี่อาจารย์
อันนี้เป็นความเชื่อคือคนเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเขาก็จะมีกล้องบุหรี่นะครับผมแต่ตรงนี้นี่อยู่อย่างสบายอยู่อย่างไม่ต้องแบกต้องหามอันนี้เนี่ยเป็นผู้หญิงที่ต้องทำงานนะ
อ๋อ อ๋อ
ยังสูบบุหรี่ไปยังสูบกล้องนะครับยาสูบไปก็ยังต้องทำงาน
ก็ต้องแบก หาม อืม
นะอันนี้คือ สุดโต่งไปนิดนึงคือดูดเขาเรียกว่าสาโทเนาะนี่คือไหเหล้านะ
อ๋อค่ะ
อันนี้คือ นี่สุดโต่งไปจริงๆนะ
นอนเลยเหรอ
เขาเลย
อันนี้คือบ้องกัญชา
อ๋
นอนดูดเลย
นะ
อรูปนี้นะคะอาจารย์
อันนี้คือรูปนี้คือเกี่ยวกับเรื่องของบารมี
อ๋อ
นะครับอย่างเต็มตัวเต็มเปี่ยมนะครับอันนี้ศิลปะนะถ้ามองไปในแง่ของศิลปะ
อืม ศิลปะ ค่ะ
นะครับนี่คือที่มานะครับผม